แต่เราไล่ step มา969 79 69 06นี่ผมก็ไล่ใกล้ๆบันไดเก่าอ่ะ ไล่ step มา เนี่ย969 06 6ตัวนี้ออก662 0ตัวนี้ออก503พอ62นะรับมุกเขาก็86อ่ะ86เลยจะโซนนี้เขาออก4เมื่อกี้ออก step สุดท้ายเขาออก662วันนี้อาจจะออก486ก็ได้เห็นไหมมันอยู่ที่เดียวกันปัจจุบันก็6642ปั๊บมาเข้า8ปั๊บก็ออก86ก็ได้แบบนี้หรือจะ81อะไรก็ได้นี่ แล้วตัวหัวเขาก็ ตัวหัวเขาครั้งสุดท้ายอะไรนะ ก่อน187มันอะไรนะ536มันก็อยู่ใกล้กันนะตัวหัวมันยังไงวินิจฉัยไม่ออกอยู่แต่ว่าผมจะเอาตัวไหน ที่ถามว่าจุดพลาดตรงไหนที่เราไล่ตัวหัว แล้วเราเดาว่าจะเข้า1แล้วถ้าเข้า0ก็ไม่เข้า นะ536เราเดาว่าเขาจะเข้าอันนี้เขาไม่ออกเขามาเอา1เข้า1หลักแสนปั๊บมา187เห็นไหม187ก็อยู่ใกล้ๆนี่ นี่แหละเขาออกจาก1เขาจะไปไหนอะ ไป5ไป69หรือเปล่าแบบนี้1ก็มี2ตัวทำให้เราเชื่อมยากเขาจะเดาเข้าที่0หรือเปล่า แต่ตัวหัวเขาก็ น่าจะอยู่บริเวณนี้นะ อันนี้ step เขาก็จะไล่เข้ามาตัวสุดท้ายคือออก662แล้วหวยเมื่อกี้มาออก21ด้วยเห็นไหมมันรับมุกกันเลย ปูพื้นฐานมาที่เดียวกัน หวยก็น่าจะอยู่โซนนี้อ่ะผมว่า ถ้าออกเลขหาบก็ไม่เกินตัวนี้แน่นอนนะ เอา1มาไว้หลัก10ก็818เลยล่ะนะ หรือจะออกเบิ้ลก็188ไปเลยก็ได้แบบนี้ ถ้า8บน8ล่างก็น่าจะ มีโอกาสที่จะเป็น89ก็ได้98ก็ได้ หรือจะ648 846นี้ได้ตัวนี้ผมชอบอยู่ ซึ่งตามมานานแล้วเราจะถามว่าจะออกไหมวันนี้ นี่มันก็มองไม่ออกแต่ว่ามันมีความเป็นไปได้สูงอะ อาจารย์บันไดผมจะมองตรงนี้เป็นตัวหลักผมมองดู
ที่อื่น
ถ้าจะเป็นตำแหน่งนี้ก็โอเคปูพื้นฐาน แล้วสังเกตหวยวันนี้เขาจะออกไม่เกิน มันจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ถ้าฝั่งนี้ก็อยู่ประมาณ เลขตัวเก่าๆเลขเชื่อมโยงกันนะถ้าเป็นเลขเก่ามาก็น่าจะไม่เกิน อาจจะเป็นวันเกิดผมก็ได้42 242อะไรแบบนี้ตัวเก่ามา
ครับ
ตัวเก่ามา2ตัวหรือจะ1ตัวแล้วแต่ เป็น42น่าสนแล้วปกติก็บางทีก็อยู่ฝั่งนี้เพราะสังเกตดู662เนี่ย มันก็อยู่ฝั่งนี้คู่ล่าง อาจจะโยกมาฝั่งนี้ก็ได้ นี่เบื้องต้น ทีนี้แต่ตามผมไล่นะ ตามไล่ผมว่าหวยก็จะจบอยู่แถวนี้ เห็นไหม8 8 1 8 1 8แต่ว่าโซนเลข8เขาจะมี ตัวร่อมอยู่ประมาณนี้6 4 8 8 8 1เนี่ยตัวที่เขาจะแสดงอ่ะ
กะว่าตีวงล้อมเลยนะนี่
นี่ผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้เราหวยอ่ะ
นะ
อาจจะออกแบบนี้ก็ได้นี่3ตัวนี้ก็ได้หรือจะเป็นหาเบิ้ลก็อยู่ตรงนี้ ปกติไม่เกิน5ตัวนี้หวยอ่ะ วัดกันว่า6กับ9ตัวไหนจะมาแค่นั้นล่ะ
แต่ลุงชอบอ่ะ
ผม
ชอบส่วนตัว
ตอนนี้จะชอบเบื้องต้นเลย818หรือ188ก็ได้แบบนี้
ไม่ระหว่าง6 กับ 9อ่ะ
6กับ9ผมรู้สึกค่อนข้างมันจะทางอก6มากกว่า
6มันเว้นไว้2 งวดนั้นน่ะ
พอเว้นแล้วก็น่าจะ6มาหลักร้อยประมาณนี้อีกรอบก็ได้
ครับ
หรือ6ไปหลักหน่วยผมก็น่าจะเล็งอยู่แถบนี้ เมื่อกี้ออก 21ก็รับมุก84 น่าจะเป็น684หรือเปล่า
อ๋อ ครับ อ้าวเขียนไว้แล้วเหรอเขียนคำตอบไว้แล้วนะ
น่าจะเป็นตัวนี้มาก เขียนเพราะเราไม่เขียนในอาจารย์แม่แล้วเราจะไม่เขียนเราอันนี้แนวทิศทาง เป็นตรงนี้ก็ได้
งั้นตัวชูข้างหน้านั้นเป็นตัวอะไร
เพราะจุดที่เขาจะออกมีจุดนี้จุดหนึ่ง จุดนี้จุดหนึ่งที่เขาจะออกอ่ะ
อืม
ที่เล็งดูดีๆแล้วก็ถ้าไล่ดีๆแล้วก็จะมีบันไดนี้ ยังน่าสนเพราะเขายังเดินต่อ ถ้าไล่มาชัดๆก็น่าจะเป็น6642นะครับก็น่าจะเป็น ไงล่ะ6642ปั๊บ ถ้าเข้า6เข้า8หรือ6642ไม่6กับ8เป็นหลัก10เนาะ ถ้า8เป็นหลัก10ก็น่าจะง่ายอ่ะ น่าจะเป็น8 4 8 6 8 1 8 8 1ก็ได้ตรงนี้
ครับ
ที่จะไป8 9มันเชื่อมโยงกันยากหน่อยหนึ่ง พอลง1ก็เป็นไปได้อยู่นะในกรอบถ้าเขาเข้าเส้นก็น่าจะอยู่ตรงนี้ถ้าเขายังยื้อตัวเก่าบ้างก็น่าจะอยู่โซนนี้ไม่เกินนี้
อืม
แต่ผมก็ ค่อนข้างจะชอบ818กับ684หรือ486ก็ได้ตรงนี้ชอบ รู้สึกจะชอบตัวนี้ พอเรามองทางแต่ว่าหลักไม่ถูกหวยอะนะ
อืม
เนี่ยนะฝันบางคนฝันก็มีส่วนนะเอาไปแยกแยะไปคิดเองนะ
ส่วนบุคคล
บางคนก็แม่นบางคนก็ไม่แม่นครับไปแยกแยะเอาบวกเซนส์ตัวเอง
อ่า
คุณอเล็ก
4 8 8 1
ลุงปองเมื่อคืนฝันว่าผู้หญิงเอาแบงค์พันมาให้เป็นปึก สี่เป็นละแบงค์พันเป็นปึกเนี่ยส่วนมาก หวยที่ออกมันจะมีเลข4 2ตัวเลขตัวเก่ามาสมมติว่า เป็นเลขตัวเก่านะแสดงว่า44มี แบงค์พันเนี่ยจะมีเลข44 2ตัวถ้าเป็นปึกนะ แล้วก็จะตบท้ายถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะ44รูดไปเลย เราชอบ9ก็449หรือ494อะไรแบบนี้ เราชอบ1ก็414 404อะไรก็ว่าไป ถ้าฝันปึกเป็นปึกแสดงว่ามีเลข4 2ตัว หรือจะ44จะมาออกร่างหรือเปล่านี่เรามองไม่ออก
ก็ไม่แน่
เป็นไปได้นะนี่ผม ให้แนวทางไปแต่ค่อนข้างจะแม่นนะถ้าแบงค์พันเป็นปึกจะมีเลข4 2ตัวนะครับแต่ไม่รู้จะอยู่ล่างหรือจะอยู่บนแค่นั้นละนั้นใครไม่ชอบ9ก็เปลี่ยน ไม่ชอบ9ก็เปลี่ยนเป็น6ถ้ามันดังมากเราก็เปลี่ยนเป็นเลข6ไม่ชอบ4ก็เติม0เติม7เติมอะไรก็ว่าไป นะครับ เราคือการให้ข้อมูลนะ ถามว่าแม่นไหมไม่รู้นะ แต่ไม่อยากเขียนเยอะวันนี้
อืม
โอเคเนาะประมาณนี้เนาะวันนี้น่าจะประมาณนี้ ฝันสั้นๆฝันว่ารถสตาร์ทไม่ติด ยาริส3349พูดสั้นๆพอ ไม่คุยเยอะหรอก
สวยเนาะ
กลัวฝันไม่แม่นเนี่ย
อืม ก่อนที่จะฝันก็เขียนไปแล้วนี่
ฝัน เขียนไปแล้ว <laughs> ไม่อยากพูดมาก คือเขียนไปแล้วก็ไม่อยากพูดแล้วเนาะ
เจ็บคอ
อ๋อคุณแดง นอกนั้นใครไม่ชอบ9ก็เปลี่ยน ไม่ชอบ9ก็เปลี่ยนเป็น6ถ้ามันดังมากเราก็เปลี่ยนเป็นเลข6ไม่ชอบ4ก็เติม0เติม7เติมอะไรก็ว่าไป นะครับ เราคือการให้ข้อมูลนะ ถามว่าแม่นไหมไม่รู้นะ แต่ไม่อยากเขียนเยอะวันนี้
อืม
โอเคเนาะประมาณนี้เนาะวันนี้น่าจะประมาณนี้เต็ม